มาเด้อพี่น้องเด้อกินจำเอ็นเด้อมาเด้วเอฟซีทุกท่านทุกคนมาแต่ซื้อเขาใหม่มาไวมามาแต่ตลาดก็ได้ไปซื้อจำเอ็นนี่จำเอ็นจำใสจำเข้าใจแม่มาเด้อเขาใหม่มาแม่ใ่นี่อ้าว เขาแดงนักันพี่น้องเอ้ยนี่เชร์รอดบุกใส้ค่ะมาอ่านกันรองรุมแชอร์ลอดก็หมักแตงเย็นทานทานสิจานนะคราก็กินที่งน้องเขาคักตัวเย็นไลยแล้มึงไงวะแม่เป็นเหมือนเป็นบิน Thăm nó giống, nó lem ừ. không nó giòn nó mắt mở để quá mèo mất mát mát cứ mát cứ mát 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 mẹ เกลือปลายก็จะเหือม,มันจะก้อนผู้เจ้ามันิน่างเบ้อแม่แม่นมนจะคล้ายหนาก่อนไมจะเห็บแบบนันหอืหนนมนี่ะบนบเดียวแนหมันแนี่แอลแล้วแอลแอล้วนี่แก่อนเลยสันอ,อยากได้สายอันสาแมวเด็กเรามีมาบาั Rụt mà nó ngủ rồi. Thì nhiều hả Phải biết sửa thế tham vậy Nó nhiều hả Ừ Mình phải nhầm gì không khỏe Ăn, nào kinh

ยู่ไทยกระทงหนึ่งกับบริแพงปนไหนดีวกว่ามันขี่เรียล่าทอีทแเดนแม่มา้หัวอัโนมัตรริอ,อ,อนะ้รกันอเไม่า้านยงไงกันแม่าเท่าันขีเทาเลขีเทปขี่เทาันวกทงขี่ไฟคือการกับหัวย้มันหัว พอแคาก็เห็นแม่้อยอถี่มื้อนี่อ่ะแมือบอกน่าฤทีิ์เป็นน้ำฝอยเอาเขาไว้มันกินคืนแนี่เขาคุกกระทู้ เป็นกว่านะ้ำเนี่ยดีบน้ำให้แม่กินนะดีบน้ำให้แม่กินนะกว่า បបាញ់គេងាយហ៊ីតុងក៏ធូរឲ្យគេរងផ្សាយចូលធូរណែវិញ ข้นบ่ใส่ดึนี่ีดกันเอาเอาตอนนี้อีมรยบาทเนี่ยบริยาได้ปิงปิดปิงปด ไก็ต้องอบเอากินบดนัำบดจอนขนตปีขอน้ากินแสิยสงยังห้าใสเห็นแจเี่ยผมอยากกินป้าไหมป้าแล้วมั้ปามะเรแล้รดอวะจิ้มป้าเนี่ยผมมา มาแม่ปอกให้กอนจุ่มปลาโอ้เอามาแม่ปอกให้ก้นเต้าขึนแม่ปอกให้ก้นจุ่มนาโมจุ่มหน่อยนะดักเต้าในหน่อยเนาะอืมน้ข้เยียบียียบแมวควักคนแม่แมวคัเวลาดแดดช่องสองดี่น้องเ้ย

không không mẹ con mẹ hiện con này. Này, ướt không เขาใหม่เขาเจ้าเขาเนี้ยง ีม่มันอ่อนอบปอบเะเปลือกก็ได้อ่ามืกินลูกเันี่เต้นก่นอนอ่น ชายของกินน้ํานี่เล้อพี่น้อง 大家好，朋